สวัสดีครับมาพบกับผม Chicken Gamer นะกับเกม XSHOT ไทย ก็จะมารีวิวปืน ตระกูล Cat หรือปืนแมวโอ้ไม่ใช่ละ ปืนเป็นปืนที่แจกฟรีนะสมัครใหม่ก็จะได้พก ปืนกลระเบิด แล้วก็เซตแต่มันสำหรับผู้หญิง แล้วก็ไก่วันนี้ก็จะเป็นคุณมา TAG นั่นเอง ขอเสียงนะครับ
เย่โยโย่
เดี๋ยวเย่
เย่เย่ไอมิกเออ
อ้าวไม่มาก็จะมาลองยิงหัวคุณมานะฮะ ปืนด้วยปืนกล Cat HK 417ขอลองยิงหัวคุณมานะ ยิงแล้วนะ
เออยิงดิดิ
แบง42จบแล้ว
เหลือ58
42ยิงตัว 25
เหลือ33
ยิงเท้า ยิงขาแม่ง
อืม
20
ไป20
ก็
อันนี้เลือด100เต็มไม่มีเลือดบวกอะไรสักอย่างเลย
เหลือเท่าไหร่
ก็นั่นแหละก็ที่มึงยิงไปตอนแรกอะ เออ
ไม่ตาย
มา
ถ้าเกิดยิงหัวเดียวนี้ตายแน่นอน
ยิงมายิงมา
ต่อไปก็คงเป็นปืนพก
เออ
ก็จะมารีวิวปืนพกต่อเลยนะครับ ก็ ยิงหัวขึ้นมา
โอ้ยหน้าสั่น
44
เหลือ52เอ้ยเหลือ56เราไป44 ถูกแล้ว
ยิงตัว 26
เหลือ30
ยิงขา 20
ฮะเหลือ10
ก็ไม่ตาย
ไป 20
ก็
ก็จะไปตายได้ไง
ไปเกิดใหม่ อ้าวให้
เต็มละเลือดกูเลือดเต็มละปามเลย
นะ ก็เป็นการรีวิวระเบิดนะครับ ก็
เหลือ10
85ไม่ตาย
เหลือ 15มา
ไม่ตาย
ลองระเบิดน้อยหน่าดิ82 สตาร์ดิ
ตามมา ตามมา13 แรง
เออ 87แรงกว่า8
ตายไปงอ
อ๋อเอ๊ะหรือว่ากูใส่อันนี้วะใส่ข้างหลังนี้วะมันบวกเกาะ
ใส่ อะไรโกงๆกูเนี่ยมึงอะ
มันบวกเกาะไอ้เชี่ยมันบวกเกาะ10% เนี่ยเออบวกเกาะ 10%
บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วก็ ขอจบคลิป
นั่นแหละ
การรีวิวไว้แค่นี้ครับบ๊ายบายติดตามชมคลิปต่อไปเลยนะครับมาทีจีมีอะไรจะฝากผู้ชมหรือเปล่า
เอ้ย ฮะบ๊ายบาย
บายเย่เย่
เย่
เย่